สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้อง ครับเอามื้อนี้ก็มาเลยเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่รอคอยแนวทางตัวเลขของพี่ประกายครับผมครับ งวดที่ผ่านมาครับพี่น้องเนาะเลขของพี่ประกายเลขวิ่งปนเพิ่น กอดข้ากอดข้อกันลงล่างเลยนะครับผมเจ็ดกับแปด แต่ว่าในส่วนของเลขหลักหน่วยล่างเข้าที่แปดเด้อครับผมเพิ่นให้สองกับแปดครับผมเสียดายหลักสิบเพิ่น มีเก้ากับศูนย์ครับผมครับ เอาจังใดก็มาตามกันต่อครับพี่น้องเนาะพี่น้องที่ได้ท่านก็อยากจะเห็นแนวทางตัวเลขของพี่ประกายครับผมไม่ว่าจะเป็นเลขบนเลขกำลังวัน หรือว่าเลขสิบหน่วยล่างครับผม ครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพี่ประกายเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพี่ประกายเด้อครับผม ครับฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ
ฮัลโหล
ครับพี่ประกายเก่ามาเชียร์สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะกำมาเจีย
ครับ เป็นยังไงเนาะพี่ประกาย
เอา
พ่อใหญ่เพิ่นครับผม
เออมาแล้วไปอันนั้นก็ยังอัน นั่นอยู่ให้เยี่ยมเป็นเวลา
อ๋อตอนนี้รอเยี่ยมบ่ครับผม
นอนอยู่ไอซียูอยู่
ครับผมครับ
เออเขาฝึกฝึกหายใจมื้อนี้มื้อที่สี่
ครับครับ
แต่ว่าก็มีหอบอยู่กับฝึกประมาณสามชั่วโมงยังให้ยาฆ่าเชื้ออยู่จังซี่นะเออ
ครับ ครับผม หายไวเด้อครับขอให้เพิ่นหายไวครับผม
ก็ยังว่าหายไป
ครับ
เอาค่ายากนั่นล่ะแต่ว่าก็แจ้งทางช่องไปแล้วเนาะ
ครับผม
เอา ก่อนที่นั่นก็กราบขอโทษขออภัยเด้อ เอฟ ซี เลขเฮาก็หลุดไป แต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นก็ถ่าอยู่จังนะผู้ถ่าผู้บ่ถ่ากับผู้ว่าเลขหลุดก็ ข้ามเนาะผ่านไป
ครับผม
เออแต่ว่าก็
แม่นครับ
เอฟ ซี ผู้พ่อๆแม่ๆเพิ่นถ่าเพิ่นคอยจังซี่นะเฮาก็หาเวลามาลงให้อยู่
ครับผม
อายากเออเพิ่นลางคนก็ว่า รอเบิ่งอันหน่วยคู่ขี้ล่างเออลางคนก็รอ
ครับ
ไอ้
กำลังวัน
ไอ้เลขกำลังวันเออกำลังวันเฮาก็เพิ่งหลุดเนาะงวดว่าหั่น
ครับ แม่นครับผมเพิ่งจะหลุดไป
เลขวิ่งบนเฮาก็หลุดไปล่างเออลางคนเพิ่นก็ถ่าจังซี่นะ
ครับ
แต่ว่าก็กราบขอโทษขออภัยก็เลขมันหลุดไอ้สูตรเฮานั่นมันมีเยอะไอ้มีแต่พวก อาจารย์แบบแม่นๆ
ครับ
หรือว่าสูตรพระเจ้าก็หลายสูตรที่ส่งแนวทางมาให้เฮาอยู่กับที่ว่า อยู่ที่ดวงกับอยู่ที่ว่าเฮามือเฮาดีบ่เฮาเลือกถูกบ่จังซี่นะเนาะ
แม่นครับผม
เออมันเป็นจังหวะ
ครับ
ตัวเลขก็ได้เฮาก็บ่รู้ว่ามันจะออกตัวใดเป็นการคาดเดาทุกคนเนาะ
ครับผม
คาดว่าจะไปออกกับรางวัลที่เพิ่นจะออก
ครับ
ที่จับออกมาบ่มีไผรู้ว่าเลขจะออกตัวใดเออเฮ็ดเฮ็ดแค่เป็นแนวทางล่ะกะถ้าดวงดีเฮาก็เลือกถูกสินะ
ครับผม
เออเอาก็กราบขอโทษขออภัยพ่อพ่อแม่แม่ผู้เพิ่นตากับผู้เพิ่นบ่ตาเลขเจ้าหลุดก็ข้ามเด้อ
ครับ
ให้เป็นแนวทาง หาเวลาว่างมาเฮ็ดไปโดนแล้วล่ะ <laughs> เลขก็ได้ <laughs> ตัวใดดังตัวใด
ครับ
เด็ดกะเออเฮาบ่มีเวลากับพวกอาจารย์ ที่เพิ่นเคยส่งแนวทางให้เฮาเบิ่งเฮาพิจารณาเบิ่งก็หลาย
ครับ
มีแต่อาจารย์ดังๆนั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นก็เคยให้เฮานะเพิ่นก็ส่งให้เอามาเทียบกับเลขสูตรของเฮาจังซี่ล่ะเออ
ครับ คัดกรอง
หลายอยู่พวกแอดเพิ่นก็ใจดีอยู่อืมเฮาบ่มีเวลาไงแบบคล้ายๆเขาเจ้าส่งตัวเลขมาให้เฮาเบิ่งเฮาก็พิจารณาเอาจังซี่ล่ะ
ครับผม
เออ เออ เอาบาดนี้เฮาก็สิมาเข้าแนวทางเฮา
ครับ
<coughs> อ่าพ่อพ่อแม่แม่ผู้เพิ่นท่าก็ลงให้คือเก่าแต่ว่าเลขเฮาหลุดก็ไปตามอาจารย์ผู้เพิ่นแม่นเด้อ เอฟ ซี ผู้เพิ่นเก่งๆก็ได้
ครับ <laughs> ครับ พี่ประกายก็เอางวดนี้บ่แน่เด้อครับผม
เออ
ครับอย่าเผลอครับ
เออให้ ฟังการเลือกเอาสูตรที่ยังยังเดินที่เฮาไว้เทียบล่ะ
ครับ
เอามาจับคู่ใส่แล้วก็เลขวิ่งเฮาก็ไปดึงเด่นออกมาจากไอ้ที่มันยังเดินที่สี่ตัวที่ดึงถือบ่งวดว่ามันจะเป็นสองสามสี่ห้าพี่ไปดึงสี่กับห้ามามันเข้าสองเนาะพลาดไป
ครับ อืมแม่นครับผม
อืมแม่นบัดนี้ มันจะเป็นเก้าศูนย์หนึ่งสองแต่ว่าพี่บ่เอามาเบิดนะพี่บอกไว้
ครับ
พี่วิ่งศูนย์กับหนึ่งเลขบน
วิ่งบนศูนย์กับหนึ่งครับ
เออเน้นศูนย์เด้อ
เน้นศูนย์ครับ
แต่ว่าก็อันน่าจะเล่นติดทั้งสองตัวละแต่ว่าพี่มักศูนย์เออ
ครับ
เอาลงเด่นกำลังวันให้เพิ่นแน่ตะกอนห้าศูนย์เก้ากันเด่นกำลังวัน
ห้าศูนย์เก้าครับ
เออนั่นแหละมันก็จะไปส้นเลขกำลังวัน ไออย่างเช่นศูนย์เก้าจะพอใครออกคู่กันเนาะ
ครับ
อาจารย์พี่เคยบอก อย่างห้าเก้าออกได้ห้าศูนย์ออกได้ ออกคู่ได้
ครับ
คู่สิบหน่วย อืม แต่ว่าศูนย์เก้ามันจะประไกลมาน้ำกัด
ครับผม
ป่านนี้เด่นสิบหน่วยหกกับเจ็ด
เด่นสิบหน่วยหกกับเจ็ดครับ
เออบัดนี้พี่จะจับคู่พี่เน้นเจ็ดเด้อพี่จับเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง
เน้นเจ็ด เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง
เออเน้นเจ็ดศูนย์
ครับผม
แต่ เอฟ ซี มาหกศูนย์หกหนึ่ง เอฟ ซี ก็เอา เออ
ครับ
นั่นแหละแต่ว่าพี่จะจับแค่สองเม็ดแล้วก็เม็ดเดียวสองเจ็ดศูนย์ไอ้แค่หางเดียว
สองเจ็ดศูนย์เม็ดเดียวครับ
เออ เบิ่งหลักร้อยมันชนที่สองเบิ่งที่เก่าบ่หลักร้อยชนที่สอง
หลักร้อยชนที่สองครับผม
เออ เออ แต่ว่าเลขเลขไอ้ศูนย์กับหนึ่งนี่ มันก็ติดอยู่สิบหน่วยเด้ แต่ว่าอันสูตรของเฮาดับก็ซื้อกลับไว้รวยน้อยนะพี่ก็สิซื้อกลับไว้คือกัน
ครับกันไว้นำจักหน่อยครับผม
นะ เออแต่ว่าพี่วางแม่นแล้วก็หกก็เจ็ดก็ติดอยู่สิบหน่วย แต่ว่าพี่ก็บ่ได้สนเลขดับไงพี่ซื้อเบิดเล่นซี่คู่นี่แหละพี่เล่นซี่คู่เลขบนแต่
ครับ
เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งมักบ่ชอบบ่จังซี่นะแต่บ่ชอบก็ผ่านเนาะ
ครับผม
เออให้แค่นี้นั่นละเอาแค่นี้
สี่คู่ก็คือเพิ่มมากก็เป็นหกศูนย์หกหนึ่งบ่ครับ
แม่แต่ว่าเฮาบ่ลงไงมันมันเป็นหลักอยู่แล้วนะเออมันเป็นหลักอยู่แล้วเออมันจะอยู่สิบหน่วยทั้งสองสูตรล่ะแต่ว่าพี่ก็เน้นเน้นไอ้ไอ้เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเอาศูนย์กับหนึ่งไว้ท้ายไว้หน่วยนะ
อืม ครับ ครับ ครับผม
เออแต่ว่าพี่ซื้อกลับคือเก่าแต่มันจะอยู่สิบหน่วยจริงๆนะ
ครับ แม่นกันไว้นำ
เออ เออไอ้ไอ้ศูนย์กับหนึ่งกับไปส้นที่ไอ้เด่นสิบหน่วยบนที่พี่เคยวางให้แต่ว่าบ่ได้เขียนแต่ว่าถ้าฟังคลิปจะรู้
ครับ
เออมันสิเข้าทุกงวดงวดนี้มันจะเป็นเก้าศูนย์หนึ่งสองไม่เห็นตัวหนึ่งจังซี่นะ
ครับผม
อืมมันก็ส้นกับเลขวิ่งเฮาจังซี่แหมเออนั่นล่ะหกกระเด็นอยู่เด้พี่ก็ซื้ออยู่แต่ว่าพี่มักเจ็ดมากกว่ามักเจ็ดตั้งบนล่างไง
ครับผม <laughs> ครับ
<laughs> พี่มักนะ เออแต่ว่า เอฟ ซี มักหกก็เอาหกเนาะคันคันบ่มักกับพานนี่สินะเบิ่งเบิ่งเบิ่งกันเปรียบเทียบไว้กับพวกเจ้าของเนาะ
แม่นครับ ครับ แม่นครับ
อืม เอาบาดนี้ไปล่างบาดนี้ล่างเพิ่นกันรออยู่ไอ้ล่างไอ้หลักหน่วยชนที่ไอ้สองกับหกงวดนี้
สองกับหกครับ
แมนไอ้เด่นล่างส้นสี่สูตรเหมือนเดิมงวดที่แล้วชนที่แปดกับงวดที่แล้วส้นที่แปดกับสอง
ครับผม
เออบัดนี้พี่เอาหลักสิบเก้ากับศูนย์มาใส่บ่เข้าเข้าแต่หลักหน่วย
แม่น ครับ
เอองวดที่แล้วบัดนี้สิบหน่วยคู่ขี้อย่างน้อยต้องมาให้เห็นหนึ่งตัวชนที่เลขคู่เออ เอฟ ซี เพิ่นตาเพิ่นจะนี่ล่ะชนที่เลขคู่อย่างน้อยมาหนึ่งถึงสองตัวเน้นที่เลขคู่เด้อเอฟ
ครับ
ซี ผู้เพิ่นรอเออมานี่ซึ่งซึ่งเลขคู่นี่มันจะไปชนไอ้เด่นล่างงวดที่แล้วมันจะชนที่แปดกับสอง
ครับ
มันเข้าแปด
ครับ
บัดนี้สูตรหลักหน่วยสองสูตรชนกับชนที่สองกับแปดงวดนี้หลักหน่วยกับชนที่สองกับหกเด่นล่างกับชนที่สองกับหก
ครับ
น่าจะไม่เห็นตัวหนึ่งนะ
สองกับหก
อืมทำ แต่แต่ว่าพี่เน้นสองเด้อพี่เน้นสองพี่มักสองอืม
พี่ประกายเน้นสองครับผม
มานี่ไอ้หลักสิบจะเป็นเลขคี่
ครับ
เลขคี่นี่พี่ดึงมากไอ้เจ็ดเจ็ดเจ็ดตัวเดียวแต่ว่ากันมากกันเป็นตัวร่องจะเป็นเลขเก้า
เจ็ดรองเก้าครับผม
เออเจ็ดร่องเก้าแต่ว่าพี่จะจับให้เม็ดเดียวคือไอ้เจ็ดสอง
เจ็ดสองเม็ดเดียวครับผม
เจ็ดสองเออเม็ดเดียวจับแค่นี้เออ
ครับ
แต่ว่าพี่จองลอตเตอรี่ไว้เจ็ดสองเก้าสองพี่ซื้อสองคู่
ครับผม
ไอไอซึ่งไอเจ็ดหกเก้าหกนี่มากพอมันมันสิไปติดแต้มดับแต่ว่ากันบ่ เอฟ ซี บ่สนดับก็ซื้อโลดแต่ว่าไอแต้มเพิ่นนั่นเพิ่นมีแปดตัวแต่ว่าเพิ่นสิดับไปสองตัวดับอยู่ทุกงวดนะเออยังเต้นแต้มสามนี่ดับแต้มห้าดับจังซี่แหม
ครับผม ครับ
อืมพี่ก็เลยบ่เล่นนะพี่ก็เลยมาเล่นใส่แต้มเก้ากับแต้มหนึ่งเจ็ดสองเก้าสอง
อันนี้แต้มล่างครับผม
แม่นแต่ว่าถ้าเม็ดเดียววัดใจคือเจ็ดสอง
เจ็ดสอง
พอเลขมันต้นเจ็ดเจ็ดหลายกว่าเก้าอืม
ครับ
นั่นแหละถ้าสูตรคู่คี่เขาบ่พลิกล็อกอะโอกาสมาสูง
จังไดขี้ตัวหนึ่งคู่ตัวหนึ่งเนาะครับผม
คืองวดว่าหันล่ะ
ครับ
แม่นไอไอไอสูตรไอหลักสิบเป็นเลขคู่คี่นี่จะเป็นเดินมาประมาณเจ็ดงวดแล้ว
ครับ
ก็เอามาใส่เบิ่งงวดนี้แต่ว่าสูตรของพี่น่ะมันชนเลขคู่แล้วไงสองสูตรนะมันชนที่เลขคู่แล้วนะ
ครับ
เออ ที่ เอฟ ซี เพิ่นรอล่ะเพิ่นว่าเดี๋ยวให้พี่ประกายมายืนยันอีกทีนึงว่าคู่คี่เพิ่นสิให้เน้นตัวใดนี่เพิ่นคอมเมนต์อยู่ที่น้ำเชียร์ลงคลิปไป
ครับผม
เอฟ ซี เพิ่นรอไง
ครับ
ก็ให้พ่อแม่พ่อพ่อแม่แม่ที่เพิ่นรอนั่นล่ะเอาไปพิจารณาใส่กับเลขหลักเจ้าของที่ที่มักที่ชอบนะเออ
ครับ
มันชนที่เลขคู่
ส่วนที่เลขคู่ครับพี่น้องเนาะดึงออกมาเลขสองกับหกครับ
เออ แม่นแต่ว่าอันงวดที่แล้วมันก็ชนแปดกับสองแต่ว่ามาแปด
ครับ
สองบ่มาเนาะมันเป็นหลักหน่วยนะ
ครับ
เออแต่ว่าเขาเลือกหลักสิบบ่ถูกแต่ว่าก็วางเป็นตำแหน่งหลักหน่วยพอหลักหน่วยมันชนที่สองกับหกเลขเด่นล่างสี่สูตรก็ชนที่สองกับหกงวดนี้ถ้าถ้าสูตรบ่หลุดมาถึงสี่สูตรคือมาตัวส้นคือเก่าเออ
ครับ ยังไงต้องมีให้เห็นครับพี่น้องนะถ้าสูตรไม่หลุดสองกับหกนี้ครับ
แม่นเอาสูตรเก่าเด้นี่ส้นแค่สี่สูตรเด่นล่างงวดที่แล้วพี่ก็ส้นไว้จังซี่ล่ะ
ครับ
แล้วก็พอส้นหลักหน่วยสองสูตรก็สิส้นแค่สองตัว งวดว่าหันคือกัน อืม แต่ว่าหลักสิบพระสิเลือกถือบ่แต่ว่าพี่ก็เอาไอ้ เอาเลขหนูน้ำแน่เนาะหนูน้ำไปพี่เจ็ดจังซี่แล้วพี่ก็มักไงแต่ก็อาจารย์ท่านอื่นที่เพิ่นส่งมาให้เพิ่นก็เด่นเจ็ดคือกัน
ครับผม ครับ
เออ
ชนเจ็ดหลายที่ครับ
แต่ว่าเก้าแม่นเก้ามันก็ ติดตัวส้นอยู่แต่ว่าส่วนมากมันจะ มามากกว่าเก้านะ
ครับ
แต่ว่ามันก็มาหลายงวดแล้วเด้เนาะเจ็ดมาสองงวดติดล่ะถ้าถ้ามาเก้าก็เป็นเก้าสองเจ็ดสี่ล่ะคันบ่หลุด
ครับ
ถ้ามาเจ็ดก็เจ็ดสองแต้มเก้า แต่แต่มันก็ส้นเลขเด่นหลายสูตรพร้อมนะบ่แม่นว่าจับแต้มแต้มมันจับได้เบิดทุกตัวแหละแต่ว่าเฮาเลือกตัวเด่นให้ถูกแค่นั้นเองอืม
แต้มเด่นแต้มเก้า ครับ ครับ
อืมนั่นล่ะ เอาตามนี้ล่ะ เอฟ ซี ซื้อพอได้รุ่นได้ฟังอย่าว่ากระจองลอตเตอรี่น้ำตาเพิ่นไว้แล้วล่ะ
เจ็ดสองแล้วก็เจ็ดศูนย์ครับพี่น้องเนาะพี่ประกายมักครับบนก็คือเจ็ดศูนย์
แม่น
ครับ
งวดนี้มาเก็บบนล่างเลยงวดนี้เออ
ครับ ลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะก็ได้ฟังการวิเคราะห์ตัวเลขไปนำกันพร้อมครับผมครับพี่ประกายเพิ่นก็มีหลายสูตรเด้อครับผมครับ
แม่นบ่แม่นว่าโอ้ยเจ้าไปปรับสูตรปรับหยังข้อยบ่ปรับเพราะว่าเลขข้อยมีเป็นร้อยสูตรไอ้มีแต่แอดแม่นๆทั้งนั้นเพิ่นส่งแนวทางให้เพราะซึ่งพี่บ่มีเวลาเนาะแล้วพี่ก็สิมาพิจารณาเบิ่งว่าเออเพิ่นเข้าตัวใดตัวใดมีแต่อาจารย์แบบมีชื่อเสียงทั้งนั้นแหละ
ครับ ครับ ครับ
ที่วางแนวทางน่ะเพิ่นส่งเพราะว่าเพิ่นรู้จักกันไงนำเฮาน่ะเออเพิ่นก็ใจดีอยู่เพิ่นแบ่งปันจังซี่นะสูตรของเพิ่นเพิ่นบ่หวงไงเออ
ครับ ครับผม
แต่พี่ก็บ่ค่อยมีเวลาคันพี่บ่มีบ่มีเวลาก็จะเบิ่งเลขของเพิ่นมาเทียบใส่ของของเฮาจังซี่นะเออ
ครับ
เฮาแกะสูตรบ่เก่งคือเพิ่นเนาะเพิ่นเป็นอาจารย์แกะสูตรแล้วเพิ่นก็แบ่งปันเนาะก็เอามาเป็นแนวทางบ่บ่บ่ต้องแบบว่ามาแบ่งปันสูตรเฮาดอกเพราะว่าหลายแล้วอาจารย์ที่เพิ่นส่งมาให้นะ
ครับ
เฮาสิเลือกซื้อบ่มีฉลากของ เอฟ ซี นะ เอฟ ซี เราก็สิว่าเอ้ามาเอาสูตรนำจังซี่ล่ะบ่บ่บ่ต้องแบ่งเพราะว่าหลายแล้วอืมหลายล่ะจนจนไล่ส่งภาพยากมากอะมันมันหลายอืมข้อมูลนั่น
ครับผม ครับ แม่น ครับคือกันเลยครับ
แต่ว่าเฮาเฮามือดีเลือกก็มาให้ เอฟ ซี เบิ่งนี่ถูกบ่แค่นั้นล่ะอืม
ครับ เก้ามาเชียร์กะสิรบกวนพี่ประกายส่ำนี้เด้อครับผม
จ้า
ครับ
เอาคิดฮอดคิดถึงกันคือเก่าเด้อเฮงๆรวยๆเด้อ
ครับ <laughs> พี่น้องเอฟ ซี
เอฟ ซี
ครับ ครับผม
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผม ครับ ก็ได้วิเคราะห์ไปนำกันครับพี่น้องเนาะ เพิ่นก็มีหลายสูตรครับผม ครับ เพิ่นอาศัยว่าเลขเด่น หรือว่าเลขสูตรชนกันหลายๆสูตรเด้อครับพี่น้องนะ ดึงเด่นออกมาครับผม คือยังเลขล่างว่าหันล่ะครับผม สองกับแปดเป็นหลักหน่วยล่าง ถือว่าชนกันเยอะที่สุดครับผม ครับ เอามาไล่เบิ่งตั้งแต่เลขบนเลยครับพี่น้องเนาะ วิ่งบนศูนย์กับหนึ่งครับผม พี่ประกาย เด่นไปที่หนึ่ง อ้าว เด่นไปที่ศูนย์นะครับผม เด่นไปที่ศูนย์ ครับ เด่นสิบหน่วยบนหกกับเจ็ด เน้นไปที่เจ็ดครับผม ครับ เลขกำลังวัน ห้าศูนย์เก้าครับผม กำลังวันจันทร์ครับพี่น้องเนาะ ครับ เป็นสูตรที่ อ่า พอพี่ประกายครับผม เพิ่นครับมีให้กันครับผม ถือว่าเดินดีได้ครับผม เลขสูตรกำลังวันครับ ประกบคู่ครับพี่น้องได้เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งครับ ว่าพี่น้อง เอฟ ซี จะประกบหกศูนย์หกหนึ่งก็ได้เด้อครับผม ครับ พี่ประกายเพิ่นประกบให้ซ้ำนี่ครับพี่น้องเนาะ เน้นไปที่เจ็ดศูนย์ครับ แล้วก็เม็ดเดียวครับผม สามตัวบน สองเจ็ดศูนย์ ครับ สำหรับเลขล่างครับผม สิบล่างจะเป็นเจ็ดรองเก้าเด้อครับพี่น้อง เจ็ดรองเก้าเน้นไปที่เจ็ดครับ หลักหน่วยเดินดีครับพี่น้องเนาะ บางหันเพิ่นให้สองกับแปด งวดนี้ได้สองกับหก เน้นไปที่สองครับผม ประกบคู่เม็ดเดียวเจ็ดสองครับ นี่แหละครับพี่น้องพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับผม ครับสำหรับแนวทางตัวเลขพี่ประกายครับผม หนึ่งเมษายนหกสิบเจ็ด ท้ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดี ถูกหวยและเงินไปน้ำกันเด้อครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ